หยุดก่อน ถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณมั่นใจไหมว่าจะไปดี อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ เพราะสิ่งที่กำลังจะพูดอาจสำคัญกว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณมีอยู่ตอนนี้ คนจำนวนมากทำบุญทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้เลยว่า วินาทีสุดท้ายต่างหากที่ตัดสินทุกอย่าง โลกหลังความตายไม่ได้วัดกันที่ยอดเงินทำบุญ ไม่ได้วัดกันที่พิธีศพใหญ่แค่ไหน แต่วัดกันที่จิตดวงสุดท้าย และถ้าวันนี้คุณยังไม่เคยเตรียมมันเลย คุณกำลังเสี่ยงอย่างที่สุด ฟังให้จบ เพราะความลับนี้ไม่มีใครบอกคุณตรงๆแบบนี้บ่อยนัก ญาติโยมทั้งหลาย คำถามเรื่องตายแล้วไปไหน เป็นคำถามที่มนุษย์ถามกันมาทุกยุคทุกสมัย บางคนกลัวจนไม่กล้าคิด บางคนปฏิเสธไปเลย เพราะพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตา แต่ในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ความตายไม่ใช่จุดจบ ความตายคือการเปลี่ยนภพ เปลี่ยนสภาพ เปลี่ยนที่อยู่ของจิตที่ยังมีกิเลส สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความตาย แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ ตายแล้วไปไหน โลกหลังความตายในคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าภพภูมิ มีทั้งสุคติและทุคติ มีทั้งสวรรค์ มนุษย์ เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน และนรก ไม่ได้มีใครส่งไป ไม่มีใครตัดสิน ไม่มีใครลงโทษ จิตของเราเองเป็นผู้พาไป นี่คือความลับข้อแรกที่คนทำบุญต้องรู้ บุญไม่ใช่ใบผ่านทางอัตโนมัติสู่สวรรค์ หลายคนเข้าใจผิดว่า แค่ใส่บาตรทำทาน สร้างวัด แล้วจะได้ขึ้นสวรรค์แน่นอน แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม ถ้าทำบุญด้วยใจโลภ อยากรวย อยากเด่น อยากดัง บุญนั้นมีผล แต่ผลไม่บริสุทธิ์ จิตก่อนตายต่างหากที่สำคัญที่สุด เพราะในวาระสุดท้ายของชีวิต จิตจะระลึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เรียกว่ากรรมารมณ์ อาจเป็นกรรมดีที่เคยทำ อาจเป็นกรรมชั่วที่เคยทำ หรืออาจเป็นภาพเหตุการณ์บางอย่างที่ฝังลึกในใจ ถ้าจิตเศร้าหมอง โกรธ เกลียด กลัว ห่วง ทรมาน ภูมิที่ไปย่อมต่ำ ถ้าจิตผ่องใส อิ่มบุญ สงบ เบา สบาย ภูมิที่ไปย่อมสูง เพราะฉะนั้น คนทำบุญต้องไม่ประมาท อย่าทำบุญแบบสะสมยอด แต่ไม่เคยฝึกใจ อย่าทำบุญเพื่อหวังผล แต่ไม่เคยชำระกิเลส ความลับข้อที่สอง โลกหลังความตายไม่มีร่างกายให้แก้ตัว ตอนมีชีวิตเราทำผิดยังมีโอกาสขอโทษ ยังมีโอกาสแก้ไข ยังมีโอกาสสร้างใหม่ แต่เมื่อจิตออกจากร่างแล้วทุกอย่างเร็วมาก จิตเคลื่อนไหวเร็วกว่าสายฟ้า ไม่มีเวลาต่อรอง ไม่มีเวลาขอผ่อนผัน กรรมใดแรงสุดจะดึงจิตไปก่อน เรียกว่าครุกรรม ถ้าไม่มีกรรมหนัก กรรมที่ทำบ่อยจะดึงไป เรียกว่าอาจินกรรม ถ้ายังไม่มีอีก กรรมใกล้ตายจะส่งผล และสุดท้าย กรรมเล็กน้อยก็ยังมีสิทธิ์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าให้กลัว แต่เป็นหลักธรรมเรื่องกรรมและวิบาก ความลับข้อที่สาม โลกหลังความตายไม่ได้หายไปไหน เขาอยู่ตามภพของเขา บางคนคิดว่าตายแล้วสูญ แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่มีตัวตนถาวร แต่กระแสของกรรมยังสืบต่อ เหมือนไฟจากเทียนเล่มหนึ่ง จุดไปอีกเล่มหนึ่ง เปลวไฟไม่ใช่อันเดิม แต่ก็ไม่ใช่คนละเรื่อง กระแสจิตสืบต่อด้วยอวิชชาและตัณหา ถ้ายังมีกิเลสก็ยังมีภพ ถ้ายังมีความอยากก็ยังต้องเกิด และความลับสำคัญที่สุดสำหรับคนทำบุญคือ บุญที่ทำไว้จะตามไปได้จริงก็ต่อเมื่อจิตรับได้ บางคนทำบุญมาก แต่พอใกล้ตายกลับห่วงทรัพย์ ห่วงลูก ห่วงบ้าน จิตเกาะแน่นอยู่กับโลก บุญเข้าไม่ถึงใจ เหมือนมีน้ำสะอาดอยู่เต็มถัง แต่ปิดฝาแน่น น้ำก็เข้าไม่ได้ คนที่ฝึกสติ ภาวนา ทำจิตให้คุ้นกับความปล่อยวาง ต่างหากที่บุญจะทำงานเต็มที่ในวาระสุดท้าย โลกหลังความตายจึงไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องของจำนวนเงินทำบุญ แต่เป็นเรื่องของคุณภาพจิต พระพุทธเจ้าสอนให้ระลึกถึงความตายทุกวัน มรณสติ ไม่ใช่ให้หดหู่ แต่ให้ตื่น ให้รู้ว่าเวลามีจำกัด ให้เร่งสร้างบุญที่บริสุทธิ์ ให้รีบตัดอกุศลที่ค้างคา คนฉลาดจะเตรียมตัวตายตั้งแต่ยังไม่ป่วย คนประมาทจะคิดเรื่องตายตอนนอนติดเตียง อีกความลับหนึ่งที่หลายคนไม่รู้คือ ก่อนตายจิตจะรวมพลังทั้งหมด เหมือนแม่น้ำไหลลงสู่ทะเล กระแสทั้งหมดจะไหลไปรวมที่จุดเดียว ถ้าชีวิตทั้งชีวิตเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความพยาบาท กระแสสุดท้ายก็ขุ่นมัว แต่ถ้าชีวิตเต็มไปด้วยเมตตา ให้อภัย เสียสละ กระแสสุดท้ายก็ใสสว่าง ดังนั้นการทำบุญที่แท้ไม่ใช่แค่การให้สิ่งของ แต่คือการฝึกใจให้เบา ฝึกใจให้สะอาด ฝึกใจให้ไม่ยึด
โลกหลังความตายมีจริงตามหลักกรรม แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการรู้ว่าไปไหน คือการรู้ว่าวันนี้ใจเราอยู่ระดับไหน ถ้าวันนี้ตายทันที จิตจะไปทางไหน คิดดูให้ดี ไม่ต้องตอบใคร ตอบตัวเอง เพราะความลับทั้งหมดของโลกหลังความตาย ไม่ได้ซ่อนอยู่ในฟ้า ไม่ได้ซ่อนอยู่ใต้ดิน แต่มันซ่อนอยู่ในการกระทำและจิตใจของเราในทุกวัน ผู้ที่เตรียมตัวดีไม่กลัวความตาย ผู้ที่ฝึกจิตดี ความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนบ้าน แต่ผู้ที่ประมาทแม้จะทำบุญมาก หากใจยังมืด ก็ยังต้องเวียนว่าย ฉะนั้น วันนี้ยังหายใจอยู่ อย่าทำบุญแบบรีบๆ อย่าทำบุญแบบแข่งขัน อย่าทำบุญเพราะกลัวผี จงทำบุญเพื่อชำระใจ จงรักษาศีลเพื่อคุ้มครองจิต จงภาวนาเพื่อเตรียมตัวตายอย่างมีสติ เพราะวันหนึ่ง ความลับจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป วันหนึ่ง เราทุกคนต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง และวันนั้นจะไม่มีโอกาสแก้ไขอะไรได้เลย ญาติโยมทั้งหลาย ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนทำบุญจำนวนมากไม่เคยคิดลึกลงไป นั่นคือ สภาพจิตหลังความตายไม่เหมือนตอนมีร่างกาย ตอนเรายังมีร่างกาย ความรู้สึกสุข ทุกข์ ยังพอเบาบาง เพราะมีร่างกายเป็นตัวกรอง มีตา หู จมูก ลิ้น กาย คอยรับรู้ทีละทาง แต่เมื่อจิตออกจากร่างแล้ว การรับรู้จะรวดเร็ว ละเอียด และแรงกว่ามาก สุขก็สุขมาก ทุกข์ก็ทุกข์มาก เพราะไม่มีร่างกายมาบังไว้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสวรรค์จึงสุขละเอียด และนรกจึงทุกข์รุนแรง ไม่ใช่เพราะมีใครสร้างไว้ทรมาน แต่เพราะจิตที่ปรุงแต่งของตนเองไม่มีร่างกายคอยจำกัด อีกความลับหนึ่งคือ ไม่มีใครช่วยเราได้ในวินาทีนั้น นอกจากบุญและสติของเราเอง ญาติพี่น้องจะร้องไห้ ลูกหลานจะเรียกชื่อ พระจะสวดมนต์อยู่ข้างเตียง แต่ถ้าจิตของผู้ใกล้ตายไม่มีสติ จับอารมณ์ไม่ได้ ฟุ้งซ่าน หวาดกลัว บุญที่คนอื่นทำให้ก็ช่วยได้จำกัด การอุทิศบุญมีผลจริง แต่มีผลเมื่อจิตของผู้รับสามารถอนุโมทนาได้ ถ้าอยู่ในภพที่รับไม่ได้ ก็เหมือนส่งของไป แต่ไม่มีคนรับ เพราะฉะนั้น การฝากความหวังไว้กับคนอื่นทำบุญให้ตอนเราตาย เป็นความประมาท ที่แน่นอนที่สุด คือบุญที่เราสร้างเอง และจิตที่เราฝึกเอง พระพุทธเจ้าจึงสอนให้สะสมบุญสามอย่าง คือ ทาน ศีล ภาวนา ทานทำให้ใจคลายความตระหนี่ ศีลทำให้ใจสะอาดไม่รุ่มร้อน ภาวนาทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว คนที่ทำทานอย่างเดียวแต่ไม่รักษาศีล ใจยังร้อน คนที่รักษาศีลแต่ไม่ฝึกสติ ใจยังฟุ้ง คนที่ภาวนาแต่ไม่เคยเสียสละ ใจยังคับแคบ โลกหลังความตายจะสะท้อนคุณภาพใจที่แท้จริง ไม่ใช่ภาพลักษณ์ภายนอก อีกเรื่องที่สำคัญมากคือ ความผูกพันที่แรงเกินไป อาจกลายเป็นโซ่ล่ามจิต บางคนรักลูกมาก ห่วงทรัพย์มาก ห่วงบ้านมาก ตอนใกล้ตายใจไม่ยอมไป ดิ้นรน ยึดแน่น ความยึดนั่นเองทำให้จิตหนัก และจิตที่หนักย่อมไม่ลอยขึ้นสู่สุคติได้ง่าย ความรักไม่ผิด แต่ความยึดต่างหากที่ทำให้ทุกข์ เมตตาคือรักอย่างปล่อยวาง ตัณหาคือรักอย่างครอบครอง ในโลกหลังความตาย จิตที่ยังยึดจะถูกแรงยึดนั้นดึงกลับสู่ภพที่สอดคล้องกับความอยาก พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง แม้ร่างกายนี้ก็ต้องแตกดับ เมื่อพิจารณาบ่อยๆ ใจจะค่อยๆคคลาย เมื่อถึงวันนั้นจริงๆ จะไม่ตกใจ อีกความลับหนึ่งที่ลึกมากคือ ไม่มีใครหนีผลกรรมได้ แม้จะทำบุญมาก บุญไม่สามารถลบกรรมชั่วได้เหมือนลบตัวหนังสือ บุญกับบาปให้ผลแยกกัน ถ้ากรรมชั่วหนักมาก เมื่อถึงเวลาก็ต้องรับผลก่อน หลังจากนั้นบุญจึงให้ผล เหมือนเอาน้ำสะอาดเทใส่แก้วที่มีน้ำเค็ม รสเค็มยังมีอยู่ ต้องรอให้เจือจาง หรือเททิ้งหมดก่อน จึงจะใสสะอาด เพราะฉะนั้น คนที่เข้าใจเรื่องโลกหลังความตายอย่างถูกต้อง จะไม่ใช่แค่รีบทำบุญ แต่จะรีบหยุดทำบาป รีบขอโทษ รีบให้อภัย รีบตัดความพยาบาทออกจากใจ ก่อนตายถ้ายังโกรธใครอยู่ ความโกรธนั้นจะเป็นไฟเผาใจตนเอง ก่อนตายถ้ายังอาฆาตอยู่ ความอาฆาตนั้นจะเป็นเงามืดตามจิตไป โลกหลังความตายไม่ได้เริ่มต้นตอนหัวใจหยุดเต้น มันเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ที่เราคิด พูดและทำ ทุกครั้งที่ใจเลือกความดี คือเรากำลังสร้างเส้นทางใหม่ ทุกครั้งที่ใจยอมแพ้กิเลส คือเรากำลังขุดหลุมไว้เอง ผู้มีปัญญาจะถามตัวเองทุกคืนว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย ใจเราพร้อมหรือยัง เรายังติดอะไร เรายังโกรธใคร เรายังห่วงอะไรจนวางไม่ได้ ความลับของโลกหลังความตายไม่ได้มีไว้เพื่อให้กลัว แต่มีไว้เพื่อให้ตื่น ให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ให้ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ ให้ฝึกสติจนคุ้นกับความดับ เมื่อถึงวันนั้นจริงๆ จิตจะไม่หลง จะไม่ตื่นตระหนก จะไม่คว้าอารมณ์ชั่ว และไม่ว่าไปภพใด ก็จะไปด้วยจิตที่สงบกว่าเดิม นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ใครเชื่อหรือไม่เชื่อไม่เปลี่ยนกฎของกรรม แต่ใครเข้าใจและลงมือฝึก ย่อมเปลี่ยนทิศทางของตนเองได้ตั้งแต่วันนี้
ญาติโยมทั้งหลาย ยังมีมิติที่ลึกกว่านั้นอีก คือ ช่วงรอยต่อระหว่างความตายกับการเกิดใหม่นั้น สั้นมาก จนแทบไม่มีช่องว่างให้ตั้งตัว ในคัมภีร์อธิบายว่า เมื่อจิตดวงสุดท้ายดับลง จิตดวงใหม่ในภพถัดไปก็เกิดขึ้นทันที ไม่ได้ล่องลอยอยู่นานอย่างที่หลายคนจินตนาการ ไม่มีทางเดินยาวๆ ไม่มีศาลพิพากษา มีแต่กระแสกรรมที่ทำงานอย่างแม่นยำ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราคิดว่าเดี๋ยวค่อยแก้ตอนใกล้ตาย อาจไม่มีโอกาสนั้นเลย คนที่เคยฝึกใจไว้เท่านั้นที่จะมีสติทันในวินาทีสุดท้าย อีกความลับหนึ่งที่คนทำบุญต้องรู้คือ บุญให้ผลตามระดับของจิต ไม่ใช่ตามจำนวนครั้ง คนสองคนใส่บาตรเหมือนกัน คนหนึ่งให้ด้วยความเบิกบาน เคารพในพระธรรม ไม่หวังสิ่งตอบแทน อีกคนให้เพราะกลัวซวย กลัวจน หรืออยากให้คนชม ภายนอกเหมือนกัน แต่ภายในต่างกันมาก ผลย่อมต่างกันมาก โลกหลังความตายวัดกันที่ความละเอียดของจิต จิตที่สะอาดย่อมเบา จิตที่เบาย่อมไปสูง จิตที่ขุ่นมัวย่อมหนัก จิตที่หนักย่อมลงต่ำ เป็นกฎธรรมชาติไม่ใช่ความเชื่อ และมีอีกเรื่องที่ลึกมากคือ สวรรค์และนรกไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าใจเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง ร้อนรุ่ม กระวนกระวาย นั่นคือนรกในปัจจุบัน ถ้าใจเต็มไปด้วยเมตตา สงบ อิ่มเอิบ นั่นคือสวรรค์ในปัจจุบัน คนที่สร้างนรกในใจทุกวัน เมื่อตายไปจะไปสู่ภูมิที่สอดคล้องกับใจนั้น คนที่สร้างสวรรค์ในใจทุกวัน เมื่อตายไปก็ไปสู่ภูมิที่สอดคล้องเช่นกัน โลกหลังความตายจึงไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ มันต่อเนื่องจากโลกภายในที่เราสร้างทุกวัน
อีกความลับที่คนมักไม่กล้าพูดคือ ความกลัวตายเกิดจากความยึด ถ้าเรายังยึดว่าร่างนี้คือเรา ทรัพย์นี้คือของเรา คนนี้คือของเรา เมื่อต้องจากไป ใจก็แตกสลาย แต่ถ้าเห็นตามความจริงว่า ทุกอย่างเป็นของชั่วคราว ใจจะค่อยๆคคลายความกลัว พระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา เพื่อเตรียมใจให้พร้อมต่อความจริงสูงสุด ผู้ที่พิจารณาความไม่เที่ยงบ่อยๆ จะไม่ตกใจเมื่อความตายมาถึง ผู้ที่เห็นความไม่มีตัวตนชัดๆ จะไม่ดิ้นรนเกาะสิ่งใด และยังมีอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากคือ การให้อภัยก่อนตายเป็นบุญใหญ่ หลายคนสะสมบุญภายนอกมากมาย แต่ในใจยังมีคนที่เกลียดอยู่ ยังมีเรื่องที่ไม่ยอมปล่อย ความคับแค้นนั้นจะกลายเป็นเงามืดในวาระสุดท้าย ถ้าวันนี้ยังมีใครที่เรายังโกรธอยู่ รีบปล่อย ถ้าวันนี้ยังมีใครที่เราทำผิด รีบขอโทษ อย่ารอให้ถึงงานศพแล้วค่อยสำนึก ตอนนั้นสายไปแล้วสำหรับเจ้าของร่าง โลกหลังความตายไม่ได้ต้องการทรัพย์สิน ไม่ได้ต้องการชื่อเสียง ไม่ได้ต้องการตำแหน่ง สิ่งเดียวที่ตามไปได้คือกรรมและคุณภาพของจิต เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนทันที เราจะไม่กล้าทำชั่วแม้ในที่ลับ เราจะไม่ประมาทแม้ในเรื่องเล็ก เราจะเห็นค่าของการเจริญสติทุกลมหายใจ เพราะทุกลมหายใจคือการเตรียมตัวตาย ทุกความคิดคือการเลือกเส้นทางภพหน้า ทุกการกระทำคือการเขียนชะตาด้วยมือของตนเอง ญาติโยมทั้งหลาย ความลับของโลกหลังความตายไม่ได้มีไว้ให้ถกเถียง แต่มันมีไว้ให้ตื่นรู้ วันนี้เรายังมีโอกาส ยังมีลมหายใจ ยังมีเวลาชำระใจให้สะอาดขึ้นอีกนิดหนึ่ง อย่ารอให้ร่างกายอ่อนแรงแล้วค่อยเริ่มภาวนา อย่ารอให้หมอบอกว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วค่อยปล่อยวาง เพราะความตายไม่เคยแจ้งล่วงหน้า ผู้ที่พร้อมเท่านั้นที่จะเดินผ่านประตูนั้นอย่างสงบ ผู้ที่ฝึกดีเท่านั้นที่จะไม่หวั่นไหวในวินาทีสุดท้าย และเมื่อวันนั้นมาถึงจริงๆ จะไม่มีคำว่าเสียดาย จะไม่มีคำว่าถ้าย้อนกลับได้ จะมีเพียงผลของการกระทำที่ปรากฏอย่างตรงไปตรงมาตามกฎแห่งกรรมเท่านั้น
ญาติโยมทั้งหลาย ยังมีความจริงอีกชั้นหนึ่งที่ลึกมาก จนคนส่วนใหญ่ไม่กล้าคิดให้สุด คือต่อให้ได้เกิดในสวรรค์ ก็ยังไม่ใช่ที่สุด หลายคนตั้งเป้าว่า ขอแค่ได้ขึ้นสวรรค์ก็พอแล้ว แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง เมื่อบุญหมดก็ต้องจุติลงมาอีก ยังอยู่ในวัฏสงสาร ยังเวียนว่าย ยังเกิดแก่เจ็บตายต่อไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราทำบุญเพียงเพื่อหวังสวรรค์ ก็เหมือนย้ายบ้านไปอยู่ที่ดีกว่าเดิมชั่วคราว แต่ยังไม่ได้ออกจากวงจรทั้งหมด ความลับที่ลึกที่สุดจึงไม่ใช่แค่ไปดีหลังตาย แต่คือไม่ต้องกลับมาเกิดอีก นี่คือเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนา คือการดับเหตุแห่งการเกิด ดับตัณหา ดับอวิชชา เมื่อเหตุหมด ผลคือการเกิดใหม่ก็หมด นั่นเรียกว่านิพพาน คนทำบุญต้องเข้าใจตรงนี้ให้ชัด บุญเป็นสะพาน แต่ปัญญาเป็นทางออก ถ้ามีบุญแต่ไม่มีปัญญา ก็ยังวนอยู่ในสังสารวัฏ ถ้ามีทั้งบุญและปัญญาจึงค่อยๆคคลายการยึดจนถึงความหลุดพ้น อีกความลับหนึ่งที่ลึกมากคือ ทุกข์ก่อนตายอาจเป็นโอกาสสุดท้าย บางคนป่วยหนัก ทรมาน เจ็บปวด คนรอบข้างมองว่าเป็นเรื่องร้าย แต่ถ้าผู้นั้นมีสติ ใช้ความเจ็บเป็นอารมณ์กรรมฐาน เห็นความไม่เที่ยงของกายอย่างชัดเจน เห็นว่าร่างนี้บังคับไม่ได้ นั่นอาจเป็นโอกาสให้จิตปล่อยวางได้จริง ความเจ็บจึงไม่ใช่ศัตรูเสมอไป ถ้าใช้เป็นก็กลายเป็นครู ตรงกันข้าม คนที่ตายเร็วแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าไม่เคยฝึกสติไว้เลย จิตอาจตื่นตระหนก และไหลไปตามแรงกรรมเก่าอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้น อย่าคิดว่าเรายังหนุ่มยังสาว ยังแข็งแรงแล้วจะไม่ตาย ความตายไม่ดูอายุ ไม่ดูฐานะ ไม่ดูความสำเร็จ อีกข้อหนึ่งที่ควรรู้คือ เสียงสุดท้ายที่ได้ยินสำคัญมาก ในวาระใกล้ตาย จิตจะอ่อนและไวมาก ถ้าได้ยินเสียงทะเลาะ เสียงร้องไห้ฟูมฟาย เสียงห่วงใยเกินพอดี จิตอาจเศร้าหมอง แต่ถ้าได้ยินเสียงสวดมนต์ เสียงเตือนให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เสียงบอกให้ปล่อยวาง จิตอาจผ่องใสขึ้น เพราะฉะนั้น คนที่อยู่รอบเตียงคนใกล้ตาย ต้องมีสติยิ่งกว่าเจ้าของร่าง อย่าดึงเขาไว้ด้วยความรักแบบยึด อย่าร้องเรียกให้ห่วง แต่ควรช่วยเตือนให้ใจเขาเบา และยังมีอีกความลับหนึ่งที่ต้องพูดตรงๆ เราไม่รู้เลยว่าเหลือเวลาอีกกี่ลมหายใจ บางคนฟังธรรมเรื่องความตายแล้วคิดว่า ไว้ค่อยทำพรุ่งนี้ ไว้ค่อยรักษาศีลจริงจังปีหน้า ไว้ค่อยเริ่มนั่งสมาธิตอนเกษียณ แต่ความตายไม่เคยนัดหมาย บางคนยังพูดคุยหัวเราะตอนเช้า ตอนบ่ายกลายเป็นศพ บางคนยังวางแผนอนาคตยาวไกล แต่ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามแผนนั้นเลย ถ้าเข้าใจโลกหลังความตายอย่างแท้จริง ชีวิตจะไม่ถูกใช้ไปแบบประมาท คำพูดจะระวังขึ้น การกระทำจะรอบคอบขึ้น ใจจะอ่อนโยนขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมีผล ไม่มีอะไรหายไปเปล่าๆ ญาติโยมทั้งหลาย เมื่อถึงวันที่ร่างนี้ต้องแตกดับจริงๆ เงินในบัญชีจะหยุดอยู่ตรงนั้น บ้าน รถ ที่ดินจะไม่ขยับตามไป แม้แต่คนที่รักที่สุดก็เดินไปส่งได้แค่หน้าเมรุ มีเพียงกระแสจิตของเราที่เดินต่อไปลำพัง พร้อมด้วยกรรมทั้งหมดที่สะสมไว้ ถ้าวันนั้นมาถึงในคืนนี้เลย เราจะไปด้วยความสงบ หรือด้วยความกลัว เราจะไปด้วยความเบา หรือด้วยความหนักอึ้ง คำตอบไม่ได้อยู่ที่พิธีศพจะยิ่งใหญ่แค่ไหน แต่อยู่ที่วันนี้ ใจเราฝึกดีพอหรือยัง โลกหลังความตายไม่ได้อยู่ไกล มันรออยู่ปลายลมหายใจนี้เอง และทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่ คือโอกาสสุดท้ายที่เรากำลังใช้อยู่ในขณะนี้
ญาติโยมทั้งหลาย ก่อนจะจบธรรมะในวันนี้ ยังมีความจริงอีกข้อหนึ่งที่ต้องฝากไว้ให้ลึกถึงหัวใจ ไม่มีใครตายผิดเวลา ทุกชีวิตเดินตามเหตุและปัจจัย บางคนอายุยืน บางคนอายุสั้น บางคนจากไปอย่างสงบ บางคนจากไปอย่างกะทันหัน ทั้งหมดล้วนเป็นผลของกรรมที่สั่งสมมา ไม่ใช่ความอยุติธรรมของโลก ไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นกลไกของธรรมชาติที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะไม่โกรธฟ้า จะไม่โทษโชคชะตา จะไม่จมอยู่กับคำถามว่าทำไมต้องเป็นเรา อีกความลับหนึ่งที่ลึกมากคือ ความตายเป็นกระจกสะท้อนชีวิต คนที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ ฟุ้งซ่าน วุ่นวาย ใกล้ตายใจก็วุ่นวาย คนที่ใช้ชีวิตอย่างมีสติ สงบ ใกล้ตายใจก็สงบ วาระสุดท้ายไม่ได้สร้างขึ้นใหม่ทันที แต่มันคือผลรวมของการฝึกฝนทั้งชีวิต เพราะฉะนั้น อย่าหวังปาฏิหาริย์ในนาทีสุดท้าย อย่าหวังว่าพระจะมาสวดแล้วทุกอย่างจะดีเอง อย่าหวังว่าลูกหลานทำบุญให้มากๆ แล้วเราจะสบาย ถ้าใจเราไม่เคยฝึก ไม่เคยปล่อย ไม่เคยรู้ทันกิเลส นาทีสุดท้ายก็ยากจะตั้งมั่น
อีกข้อหนึ่งที่ต้องเข้าใจให้ชัดคือ ความกลัวตายจะหมดไปเมื่อเข้าใจความจริงของชีวิต เมื่อเห็นชัดว่าร่างนี้เป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ มาประชุมกันชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็แยกย้ายกันไป ไม่มีอะไรให้ยึดเป็นตัวเราอย่างแท้จริง ใจจะค่อยๆคคลาย เมื่อคลายความยึด ใจก็เบา เมื่อใจเบา ความตายก็ไม่ใช่ศัตรู มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ญาติโยมทั้งหลาย โลกหลังความตายไม่ได้มีไว้ให้หวาดกลัว แต่มีไว้ให้ตื่นจากความประมาท ถ้ารู้ว่าทุกการกระทำมีผล เราจะไม่กล้าทำชั่วแม้เล็กน้อย ถ้ารู้ว่าจิตก่อนตายสำคัญที่สุด เราจะรีบฝึกสติทุกวัน ถ้ารู้ว่าบุญตามไปได้จริง เราจะทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทน ถ้ารู้ว่าสวรรค์ก็ยังไม่เที่ยง เราจะเริ่มแสวงหาทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง สรุป ความลับของโลกหลังความตายไม่ได้ซ่อนอยู่ในที่ลี้ลับใดๆ มันซ่อนอยู่ในกฎแห่งกรรม ซ่อนอยู่ในคุณภาพของจิต ซ่อนอยู่ในทุกความคิด คำพูด และการกระทำของเราในแต่ละวัน บุญไม่ใช่จำนวนเงิน บุญคือความสะอาดของใจ ความตายไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเปลี่ยนตามแรงกรรม สวรรค์ไม่ใช่ที่สุด นิพพานต่างหากคือความดับเย็นอย่างแท้จริง วันนี้เรายังมีลมหายใจ ยังมีโอกาสแก้ไข ยังมีเวลาฝึกใจให้ดีขึ้นอีกหนึ่งก้าว อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยเริ่ม อย่ารอให้ร่างกายอ่อนแรงแล้วค่อยปล่อยวาง เพราะโลกหลังความตาย เริ่มต้นจากโลกในใจเราตอนนี้เอง ถ้าจะเตรียมตัวให้ดีที่สุด ก็จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำดีด้วยใจบริสุทธิ์ รักษาศีลด้วยความเคารพ ภาวนาด้วยความสม่ำเสมอ เมื่อถึงวันที่ต้องวางร่างนี้ลงจริงๆ เราจะวางได้อย่างสงบ ไปอย่างเบา ไปอย่างไม่หวาดหวั่น และนั่นคือการรู้ความลับของโลกหลังความตายอย่างแท้จริง ญาติโยมทั้งหลาย วันหนึ่ง เราทุกคนต้องเดินไปถึงจุดเดียวกัน ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้ นอกจากกรรมและสภาพจิตของตนเอง คืนนี้ ก่อนจะนอน ลองถามตัวเองเบาๆ ถ้านี่คือคืนสุดท้าย ใจเราพร้อมหรือยัง
ยังมีใครที่เราต้องให้อภัยไหม ยังมีอะไรที่เรายึดแน่นเกินไปไหม อีกหน่อย ถ้ายังมีลมหายใจ ก็ยังมีโอกาส ทำใจให้สะอาดขึ้นอีกนิด ปล่อยวางให้มากขึ้นอีกหน่อย เพื่อวันที่ต้องวางทุกอย่างจริงๆ เราจะได้วางอย่างสงบ ขอให้ทุกท่านไม่ประมาทในชีวิต และเตรียมใจให้พร้อมตั้งแต่วันนี้